วิชาพุทธประวัติ พุทธประวัติคือประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีคติการศึกษา3ทาง 1. ทางตำนานทำให้ทราบเรื่องของพระพุทธเจ้าว่าเป็นมาอย่างไร พร้อมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ที่เราควรรู้ 2. ทางอภินิหารทำให้ทราบ วิธีการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ที่พระองค์ทรงกระทำสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ ผู้ที่หนักไปในทางอภินิหาร ก็จะได้ศรัทธาในพุทธานุภาพยิ่งขึ้นไป 3. ทางธรรมปฏิบัติทำให้ทราบข้อปฏิบัติและเหตุผลที่เป็นอย่างจริง ที่เป็นจริงอย่างละเอียดและปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ประโยชน์ของการศึกษาพุทธประวัติ 1. ด้านการศึกษา ทำให้ทราบความเป็นมาของพระพุทธเจ้าว่าทรงบำเพ็ญบารมีมาอย่างไรจึงตรัสรู้ ตลอดถึงพระชาติตระกูลของพระองค์ อันเป็นเหตุให้เกิดความเลื่อมใส 2. ด้านการปฏิบัติทำให้บุคคลได้ทราบแนวทางในการดำเนินชีวิตตามพุทธจริยาอันเป็นปฏิปทา นำความสุขความเจริญมาให้แก่บุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติตาม ปริเฉทที่ 1 ชมพูทวีปและประชาชน ชมพูทวีปเป็นดินแดนที่เกิดขึ้นของพระพุทธศาสนา หรือดินแดนที่เรียกว่าประเทศอินเดียในสมัยก่อน เรียกว่าชมพูทวีปในปัจจุบันเป็นที่ตั้งของประเทศอินเดียเนปาลปากีสถานบังคลาเทศและภูฏาน ตั้งอยู่ทางทิศพายัพหรือทาง ตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศไทย ชนชาติที่อาศัยอยู่ในชมพูทวีปมีสองพวก 1. พวกมิลักขะ เจ้าถิ่นเดิมที่อาศัยอยู่ก่อน 2. พวกอริยกะ พวกที่อพยพมาใหม่โดยอพยพ มาทางด้านภูเขาหิมาลัยรุกไล่เจ้าถิ่นเดิมถอยร่นไปอยู่รอบนอก ชมพูทวีปแบ่งเป็นสองเขต การปกครองในสมัยก่อนแบ่งออกเป็นสองเขตบางครั้งเรียกเป็นจังหวัดคือ 1. มัชฌิมชนบทหรือมัธยมประเทศ คือประเทศภาคกลาง เป็นที่อาศัยอยู่ของพวกอริยกะ 2. ปัตตัญจะชนบท หรือ ปัจจันตะประเทศ คือประเทศปลายแดน เป็นที่อาศัยอยู่ของพวกมิลักขะ แคว้นใหญ่มี16แคว้น อังคะ มคธะ กาสี โกศละ วัชชี มัลละ เจตี วังสะ กุรุ ปัญจาละ มัจฉะ สุรเสนะ อัสสกะ อวันตี กันธาระ กัมโพชะ และที่ปรากฏในคัมภีร์อื่นอีกมี5แคว้น คือ สักกะ โกริยะ ภัคคะ วิเทหะ และ อังคุตตราปะ แคว้นเหล่านี้บางแคว้นปกครองโดยกษัตริย์มีอำนาจสิทธิ์ขาด บางแคว้นปกครองโดยสามัคคีธรรม วรรณะสี่ คนอินเดียแบ่งเป็นชั้นวรรณะด้วยชาติกำเนิดตามหลักศาสนาพราหมณ์มี4วรรณะคือ 1. กษัตริย์ นักปกครอง นักรบ ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องยุทธวิธี 2. พราหมณ์ สั่งสอนทำพิธีกรรมทางศาสนา ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรมต่างๆ 3. แพทย์ ทำนาค้าขายเลี้ยงสัตว์ ช่างฝีมือ และหัตถกรรม ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องทำนาค้าขายเป็นต้น 4. สูตร หรือสูทร พวกกรรมกรใช้แรงงาน ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการใช้แรงงาน แต่ละวรรณะจะไม่แต่งงานข้ามวรรณะกัน ถ้าแต่งงานข้ามวรรณะ ลูกที่คลอดออกมา กลายเป็นอีกชนชั้นหนึ่ง เรียกว่าจันทาน เป็นที่ดูถูกเหยียดหยามของคนทั่วไป ความเห็นที่แตกต่าง ประชาชนในสมัยก่อนสนใจศึกษาธรรมะกันมาก มีความเห็นเกี่ยวกับการเกิด การตาย ความสุข และความทุกข์ของมนุษย์แตกต่างกันไป จึงมีเจ้าลัทธิและนักคิดต่างๆเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก เพื่อสั่งสอนเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ เมื่อสรุปมีสองอย่างคือ 1. เห็นว่าตายแล้วเกิด 2. เห็นว่าตายแล้วสูญ ใครมีความคิดเห็นและมีความเชื่ออย่างไร ก็ปฏิบัติไปตามความคิดเห็นและความเชื่ออย่างนั้น ศาสนาพื้นเมือง ลัทธิหรือศาสนาพื้นเมือง คือศาสนาพราหมณ์ มีคัมภีร์ไตรเพท อันประกอบด้วย ฤคเวท ยชุรเวท และสัมเวท เป็นคำสอนหลัก ถือว่าโลกธาตุทั้งปวงเป็นของเทวดา มีเทวดาประจำอยู่ในธาตุต่างๆ เช่น ดิน น้ำ ลม ไฟ ใครปรารถนาผลอันใดก็เซ่นสรวง อ้อนวอน หรือด้วยการประพฤติตบะ ทรมานร่างกายด้วยวิธีต่างๆ ปัญหาและเฉลยพุทธประวัติ 1. คำถาม พุทธประวัติคืออะไร ตอบ พุทธประวัติคือเรื่องที่พรรณนาความเป็นมาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 2. คำถาม มีความสำคัญอย่างไรที่ต้องเรียนรู้ ตอบ มีความสำคัญในการศึกษาและปฏิบัติต่อพระพุทธศาสนา เพราะแสดงพุทธจริยาให้ปรากฏ เช่นเดียวกับตำนานย่อมมีความสำคัญต่อชาติของตน ที่ให้รู้ได้ว่าชาติ ได้เป็นมาแล้วอย่างไร 3. คำถาม ชมพูทวีปในอดีตปัจจุบันแยกออกเป็นประเทศอะไรบ้าง และอยู่ทางทิศไหนของประเทศไทย คำตอบ ชมพูทวีปปัจจุบันแยกออกเป็นประเทศอินเดีย เนปาล ปากีสถาน บังกลาเทศ และภูฏาน อยู่ทางทิศพายัพของประเทศไทย ข้อ 4 คำถาม พระพุทธเจ้าสืบเชื้อสายมาจากชนชาติใด ชนชาตินั้นมาตั้งถิ่นฐานในชมพูทวีปได้อย่างไร คำตอบ สืบเชื้อสายมาจากชนชาติอริยกะ ชาวอริยกะเป็นผู้เจริญด้วยความรู้และขนบธรรมเนียม มีฤทธิ์อำนาจมากกว่าพวกมิลักขะเจ้าของถิ่นเดิม เมื่อข้ามภูเขาหิมาลัยมาก็รุกไล่ลวกพวกมิลักขะเจ้าของถิ่นเดิมถอยร่น ลงมาทางทิศใต้และตั้งถิ่นฐานในชมพูทวีปแทน ข้อ 5 คำถาม ประชาชนในชมพูทวีปมีกี่พวกอะไรบ้าง คำตอบมี2พวก คือ 1. มิลักขะเจ้าของถิ่นเดิม 2. อริยกะ พวกอพยพมาใหม่ ข้อ 6 คำถาม ชมพูทวีปในอดีตแบ่งออกเป็นกี่ส่วน มีอะไรบ้าง ตอบ แบ่งออกเป็น2ส่วน 1. มัธยมประเทศ ประเทศส่วนกลาง พวกอริยกะอาศัยอยู่